วันนี้จะพามาที่ที่พักที่หนึ่งดีมาก จะบอกว่าเป็นอะไรที่ว้าวที่สุดตั้งแต่เคยพามา ไปดู request เลยนะ ห้อง 301 และนี่ก็คือห้องนอนของเรา เป็นยังไงของกว้างนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ เอ้ยเธอไม่ได้ปิดม่านไว้ ไปหน้าห้องใหม่ นี่ของกว้างนี้ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ มาดูกัน แต่ยังไม่หมดตรงนี้นะ จะมีไฮไลท์ที่หนึ่งอยู่ข้างบน นี่จะเป็นที่ล้างหน้า สวยไหม ส่วนห้องน้ำสองห้องเป็นแบบนี้ ชวิงห้องส้วม เดี๋ยวไปดูข้างบนกัน สวยไหมล่ะ ถ้าใครอยากจะมาที่พักที่นี่นะ ก็มาได้ที่นี่อยู่ที่จังหวัดระยอง ชื่อที่พักว่า OHANA Resort นะจ๊ะ